สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดให้ฟรีงวดต่องวดเลขเด็ดมาเลยค่ะ สูตรจะเป็นสี่สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่สองหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่สามหลักสิบรางวัลที่สามบวกหลักสิบรางวัลที่สองและหลักพันรางวัลที่สามบวกหลักร้อยรางวัลที่สามค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลัง เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น เก้าสิบห้าคูณเก้าสิบเก้า ค่ะ เท่ากับ เก้าศูนย์สี่ห้า สี่สิบแปดคูณแปดสิบเก้า ค่ะ เท่ากับ สี่สองเจ็ดสอง และ หกสิบเก้าคูณสิบหก ค่ะ เท่ากับ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า และ สี่ ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น สี่บวกสอง เท่ากับ หก สี่บวกสี่ เท่ากับ แปด ศูนย์บวกเจ็ด เท่ากับ เจ็ด และ หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับ สอง ค่ะ เลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น เก้าศูนย์สี่ห้า สี่สองเจ็ดสอง หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ หกแปดเจ็ดสอง ห้าเจ็ดหนึ่งสอง แปดหกหนึ่งหนึ่ง และ หกเจ็ดหนึ่งสี่ ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดสามรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆกันไปเลยค่ะ นั่นคือ หกแปดเจ็ดสอง แปดหกหนึ่งหนึ่ง และ หกเจ็ดหนึ่งสี่ ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขเด็ดมาเลยให้ต่องวดฟรีๆนะคะ ในงวดที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รู้ก่อนออกเลขเด็ดมาเลยค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น แปดสิบหกคูณสิบเอ็ด ค่ะ เท่ากับ เก้าสี่หก หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะ หกสิบเจ็ดคูณสิบสี่ เท่ากับ เก้าสามแปด หลักพันไม่มีก็ใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ หกสิบแปดคูณเจ็ดสิบสอง เท่ากับ สี่แปดเก้าหก และเลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น แปด หก สาม ศูนย์ เก้า และ สี่ ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น สี่บวกแปด เท่ากับ สิบสอง ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ ศูนย์บวกหก เท่ากับ หก เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ และสี่บวกแปดเท่ากับสิบสองใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองเช่นเดียวกันค่ะแนวทางเลขเด็ดมาเลที่เราได้นะคะก็จะได้ไป ศูนย์เก้าสี่หก ศูนย์เก้าสามแปด สี่แปดเก้าหก แปดหกสามศูนย์ สองหกสองสอง ศูนย์เก้าสี่สอง และแปดศูนย์แปดสามค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขเข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องวันนี้รวย